ใหญ่ไหมโลนึง
โลนึงโลนึงไซโล กระพงขึ้นไปแล้วตัวหนึ่ง
ครับผมครับผม
เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ
ของน้าเบลลงของน้าเบลลงไปร้อยกว่าโลแต่เก็บเปิดเจ็ดร้อยวันนี้ กระพง ลงไปร้อยกว่าโลเปิดเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเหรอ
เปิดทีนี้เจ็ดร้อย
โอนไปร้อยว่าโลเจ็ดร้อย บ่อสองก็ปล่อยร้อยกว่าโลสามร้อย
เออ ตอนนี้นิวก็จะปล่อยแบบนั้นแหละ แล้วก็ให้มีเล่นเล่นเรื่อยๆ
เออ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  วันอาทิตย์ร้อยห้าสิบวันเสาร์
วิ่งแล้วพี่โอ้ยเอาแล้วครับพี่ต้นเอาอีกแล้วครับ
สามร้อย
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
นั่นไง วันนี้ได้เสียวแล้ว
ระเบิดไปตัวหนึ่งอ่ะ นี่ นี่ไปยังยวงเลยไหมนะคงใหม่เมื่อวานไม่เป็นแบบนี้
เมื่อวานไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
มามามาดูไซส์ปลาครับ
เมื่อบอลผม
สี่ร้อยกิโลมันก็น่าจะขึ้นมั่งแหละปลาใช่ไหม
นี่ครับผม
มีครับผมเห็นเยอะอยู่
ดูปลาครับ อุ้ยไซส์ตึงมือเลยครับ
ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะเราลงแบบร้อยกิโลเราก็เปิดวันหนึ่งสามร้อย
นี่ครับ หลังจากทำทุ่นเสร็จก็มาให้พี่ต้น test เลยครับ
วันอาทิตย์สามร้อย
เป็นไงพี่อาการทุ่นโอเคไหม
ผ่านครับหรือวันอาทิตย์
จะ ที่จะเอา
ผ่าน
ไม่เหวอไม่หวา
วันเสาร์
ไม่หวือไม่หวาไม่หลอกไม่ลวง
วันเสาร์ก็ได้แล้ววันเกียรติสดเราก็ไปว่าอีกทีปล่อยบ่อไหนอะ
ก็บอกเดียวกันนี่แหละแต่แต่จะลงใหม่คือเราจะไม่นับปลาเก่า
ก็ประมาณนี้นะครับ
เราจะนับแต่ปลาร้อยโล เราเปิดตกวันเสาร์อย่างเงี้ย อ่า
ได้ได้
ใช่ป่ะ
ราคากันเลย
ถ้าถ้าคันก็คนไม่เยอะยี่สิบคนอย่างเงี้ย สักห้าร้อยอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ป่ะ แต่ต้องดูน้ำเบลมันชนกับน้ำเบลเปล่าถ้าถ้าถ้าน้ำเบลไม่ถ้าน้ำเบลเปิดกลางวันหนูจะเปิดกลางคืน หกโมงถึงเที่ยงคืน
เหรอ
อืม
คือตีอะปลอมมันจะไม่ให้เอา
ไม่ไม่ลอยทุ่งสดสิ
อ๋อเรา
ใช่ จะทำไงให้ลูกค้าได้ตัวแล้วก็ได้สนุกกันทุกคนอย่างนี้ไง
เอาแห
ฮะ
แห
ก็อย่างนี้นี่เหลือจากวานเนี้ยก็สี่ห้าสิบตัวเนี่ยที่ตีมาใส่กันนี่
ทำไงจะได้ปลาเอาแห คนละผืน
อืม เพราะวันนั้นมาวานไอ้แหใหญ่ ดูเท่ากำปั้นนี่ วานที่ได้ของนั่นหนุ่ยได้ไปหกสิบตัวกระพง ไอ้ แหเล็กๆอ่ะเนาะแหน้อยๆน่ะวานไปสามเทียสี่เทียจมบ่มีป่าไปซื้อว่าโทษหาตนิดไปซื้อตนิดสามมือในวันว่าป่าหน่อยกลับขึ้นมานี่อีก
อืม
อยากกลับขึ้นมาเก็บอีกห้าร้อย เอานี่เพราะว่าสนุก
ขักบอบาติ
เฮ้ยเลยเขาดากสามหมื่นไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเปิดอาทิตย์หน้าเปิดน้ำเข้าหน่อยน้ำน้อยแล้ว
เขาปั๊มตัวนี้ไงดูสิ
เอาแล้วครับพี่ต้นได้แล้วครับ นะครับเต็มปากเต็มคำครับ โอ้โห แรงดีมากครับผม
โอ้โหไม่เข้าเลย
ขอเมืองแหน่ขอเมืองแหน่
นะ
โอ้โหเต็มปากเลย
วันเยอะเชิญนะจ๊ะ กินสองตัวเลยว่ะ
หืม
อืมเป็น เข้าไปสองตัวเลย
เต็มปากสองตัว
อืม อืม
แก้ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูลีลาพี่ต้นครับ การตกปลา
จับจีบครับจับจีบ
เกี่ยวขนมปังครับผม เกี่ยวขนมปังครับหุ้มด้วยเหยื่อฉันครับผม กดปลายคันนะครับให้สายจม เอาละครับปลาเล่นอีกแล้วครับ
เฮ้ยขาด
อุ้ยขาด เอาจี้เอาสิขาดเย็ดเคขาด
อะไรเนี่ย
ไปทางทุ่น
ไหนบอกว่าเหนียววะ
ไปทางทุ่นครับเรียบร้อย
มันพุดเลย โหไปไหนเนี่ย ไปแล้ว
เดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็โผล่ ยังอยู่
เรียกสายมาที่สายเราอะ
ฮะ
สายเราอะ
ไม่มี
ไปเรียกมาเหรอ
ไม่ได้เอามา
เอาที่รถไป
ฮะ
เร็วๆปลากำลังเข้า
เอา